สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในชั่วโมงที่สามแล้วนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยกับคุณครูธนัญชัยแจ่มแจ้งนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันมาติดตามรับชมในสไลด์ได้เลยนะครับ ครับและวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดนั่นเองก่อนอื่นนะครับเรามารู้วัตถุประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับหนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา สอง เพื่อให้ผู้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา สาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถบอกมาตราตัวสะกดของแต่ละคำได้ถูกต้อง สี่ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแยกมาตราตัวสะกดแต่ละมาตราออกจากกันครับ เอาละครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องมาตราตัวสะกดนะครับก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนนะครับว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีความหมายว่าอย่างไรตัวสะกดเป็นพยัญชนะที่ต้องบังคับเสียงท้ายคำหรือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระและมีคำเสียงผสมเข้ากับสระมาตราตัวสะกดทั้งหมดมีทั้งหมดแปดแม่นั่นเองนะครับได้แก่แม่กง แม่กลแม่กลมแม่กกแม่กด แม่กบแม่เกยแม่โกส่วนแม่กอกานั้นไม่มีตัวสะกดนะครับจึงไม่ได้นับอยู่ในมาตราตัวสะกดนั่นเอง มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรามีสี่มาตราคือ มาตราแรกเรียกว่ามาตราแม่กง ได้แก่คำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำใดที่มีงองูสะกดมักจะเป็นแม่กงและเป็นแม่ที่ตรงตามมาตรานั่นเองครับ สอง แม่กลมได้แก่คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกับแม่กงครับถ้านักเรียนเห็นมอม้าเป็นตัวสะกดเมื่อไหร่นั่นแหละครับคือตรงตามมาตราแม่กลมครับ แม่เกยได้แก่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกับแม่กงและแม่กลมครับ แม่เกลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันฉะนั้นสี่แม่นี้นะครับมีตัวเดียวในการตัวสะกด แม่กงมีงองูเป็นตัวสะกดแม่กลมมีมอไม้เป็นตัวสะกดแม่เกิล มียอยักษ์เป็นตัวสะกดแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองครับ เมื่อเราทราบมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไปแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาดูมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะครับ ได้แก่สี่แม่ดังนี้ครับ แม่ที่หนึ่งได้แก่แม่กก แม่กกนะครับ มีคำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนั่นเองครับ ส่วนแม่กด ได้แก่คำที่มีจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปันตักถอฐานทอนางมุนโทดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาราสอเสือสอบฤษีเป็นตัวสะกด ซึ่งแม่นี้นะครับ มีตัวสะกดได้มากมายหลายชนิดเลย มีตามที่มาสเตอร์ตั้งไว้ให้ดูนะครับ ต่อมาครับแม่กบนะครับ โดดเดี่ยวมีอยู่แค่สองตัวคือบอใบไม้และปอปลาตากลมบ้องแบวนะจ๊ะต่อมาจ้าแม่กลได้แก่คำที่มียอหญิงนอนเนนนอหนูรอเรือลอลิงและจอจุฬาเป็นตัวสะกดนั่นเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรามักจะมีคำที่ มีตัวสะกดได้หลายตัวสะกดนั่นเองนะครับ ไม่งงนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาศึกษามาตราทั้งแปดแม่กันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาตราตัวสะกดแม่แรกนะครับ ได้แก่แม่กก แม่กกคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด และใช้กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนั่นเองครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามาสเตอร์นั้นได้ทำตัวแดงๆไว้ให้นักเรียนได้สังเกตนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ เช่นคำว่ากระจก เห็นไหมครับคำว่าจกมีกอไก่เป็นตัวสะกด คำว่าพัก พออะกอพัก เห็นไหมลูกกอไก่มีตัวสะกดเห็นไหมครับมัคควานเห็นไหมครับ มีกอไก่ตัวสะกดแต่เป็นคอระฆังใช่ไหมครับ ต่อมาครับคำสุดท้ายคือคำว่าสุนัข เห็นไหมครับคำว่านัก มีกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะครับ ไม่งงนะครับ มาตราตัวสะกด มาตราที่สองได้แก่แม่กง แม่กงคือคำที่ใช้งองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นจำไว้นะครับ แม่กงมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว คืององู เช่นคำว่าหางนักเรียนลองสะกดตามสิครับหออางอ หางลออีงอ ลิงสอองอสองงอโององงเห็นไหมครับ ว่ามีงองูเป็นตัวสะกดทั้งสิ้นใช่ไหมครับ เอาละครับทีนี้เรามาถึงมาตราแม่กดแม่ที่มีลูกเยอะที่สุดในบรรดามาตราตัวสะกดนั่นเองครับแม่กดนะครับคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กจำไว้นะครับว่าอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกดแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดเสมอใช้อะไรได้บ้างไหนลองดูซิมีจอจานเห็นไหมครับชอช้างซอโซ่ดอชดาปอปันตักทอฐานทอนางบนโทดอเด็ก ตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอเสือและสอบฤษี เห็นไหมครับว่าแม่กดเนี่ยโอ้โหลูกเยอะมากๆเลยสามารถใช้อะไรสะกดก็ได้แต่นะครับจำไว้ว่าอ่านออกเสียงเป็นดอเด็ก นะครับแต่ใช้ได้หลายตัวเป็นตัวสะกดในแม่กดนะครับจำไว้ว่าแม่กดเนี่ยคือแม่ที่มีลูกเยอะที่สุดเลยดังตัวอย่างที่คุณครูเตรียมไว้ให้ดูนะครับเช่นคำว่าเสร็จ สมเพศ การ์ด ประเสริฐ ทายาทลองศึกษากันดูนะครับ มาตราตัวสะกดแม่ต่อไปได้แก่แม่กล โอ้โหแม่กลตัวนี้นะครับก็คือคำที่อ่านออกเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดแต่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 จำไว้ครับนอหนูสะกดนอหนูมักจะมีญาติเยอะครับมีลูกมีเผ่าพันธุ์ยั่วเยี้ยเลยฉะนั้นนอหนูเขาก็จะมีพรรคพวกเข้ามาฉะนั้นนอหนูอ่านออกเสียงนอหนูสะกดแต่อาจจะใช้ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงจอจุฬาสะกดก็ได้เช่นคำว่าบานชื่นบริเวณ ปัญญา จราจร เทศบาล พระการเห็นไหมครับ ใช้ลูกสมุนเขาสะกดก็ได้แต่อ่านออกเสียงเป็นนอหนูนั่นเองครับ มาตราตัวสะกดแม่ต่อไปอบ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 แม่อะไรจ๊ะแม่อะไรจ๊ะแม่กบนั่นเองแม่กบคือคำที่อ่านออกเสียงบอใบไม้เป็นตัวสะกดแต่บอใบไม้ไม่ได้ใช้ตัวเดียวครับยังมีปอปาพอสำเภาพอพานและฟอฟันเป็นตัวสะกดมาได้อีกเช่นคำว่าทูบ ภาพกราฟ มนดบ ลาบอาภัพนั่นเองครับ มาถึงมาตราตัวนี้ครับมาตราแม่กลมใครๆก็รู้ลูกว่ามอม้านั้นมักจะชอบสันโดษชอบอยู่ตัวเดียวอยู่กันเป็นฝูงก็มักจะดีดกันใช่ไหมครับใช่ถูกต้องแล้วครับแม่กลมมักจะใช้คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น จะไม่ใช้คำอื่นจะไม่มีสมุนและไม่มีพรรคพวกครับชอบอยู่คนเดียวเดียวดายเอ๊ะนักเรียนชอบอยู่คนเดียวหรือเปล่านะถ้าชอบก็คงจะเป็นแม่กลมสินะแต่ถ้าไม่ชอบก็ต้องเป็นแม่กดเพราะต้องการเพื่อนเยอะๆใช่ไหมครับฉะนั้นแม่กลมครับแม่กลมมีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเช่นตัวอย่างนะครับ ลมแต้มโสมมุมสนามเอ๊ะมีคำอะไรอีกนะลองช่วยๆกันคิดนะครับ มาอีกมาตราแล้วครับมาตราที่ชอบอยู่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือแม่เกยแม่เกยนะครับมักจะมีคำที่เป็นยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่ายักษ์นั้นนิสัยดุร้ายฉะนั้นยักษ์ก็ต้องอยู่ตัวเดียวหรือตนเดียว นะครับฉะนั้นจำไว้ว่าแม่เกยปุ๊บ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวถ้ามีหลายๆตัวมันต้องกินพวกเราแน่ๆเลยเอาละครับลองมาดูตัวอย่างกันครับเช่นคำว่าสาย รอย ลอย เสยปุ๋ย สวยคำนี้นักเรียนต้องชอบแน่ๆเลยและคำสุดท้ายคำว่ารวยแหมคำนี้นะครับใครๆก็อยากรวยจริงไหมลูก มาถึงมาตราตัวสะกดแม่สุดท้ายนะครับนั่นก็คือแม่เกิลนั่นเองแม่เกิลนะครับใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดครับดังตัวอย่างที่คุณครูให้นั่นก็คือแฮวกราวเปรี้ยวลองช่วยกันคิดอีกทีสิครับว่ามีคำอะไรบ้างที่ใช้วอแหวนสะกดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมาตราตัวสะกดทั้งแปดแม่นะครับ งงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยมาสรุปกันอีกทีนะครับมาตราตัวสะกดนั้นก็คือพยัญชนะที่ต้องบังคับเสียงท้ายหรือพยัญชนะที่ประกอบอยู่ในท้ายสระและมีเสียงประสมเข้ากับสระมาตราตัวสะกดทั้งหมดมีแปดแม่ด้วยกันนะครับได้แก่แม่กงแม่กลแม่กลมแม่กกแม่กดแม่กบแม่เกยแม่โกส่วนแม่กอกานั้นเราไม่นับอยู่ในมาตรานะครับเพราะว่าเขานั้น ไม่มีตัวสะกดนั่นเองทีนี้ครับนักเรียนเราไม่ได้เรียนเพียงแค่มาตราตัวสะกดครับเรายังต้องเรียนคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีงงไหมครับประวิสัญชนีคืออะไรและไม่ประวิสัญชนีคืออะไรไม่ต้องงงจ้ามาดูกันครับคำที่ประวิสัญชนีจะมีรูปสระอะเวลาอ่านจะอ่านอะเต็มเสียงครับเช่นคำว่ามะพร้าวกะปิ กระทะเห็นไหมครับว่าอ่านออกเสียงและมีรูปสระอะอ่านออกเสียงเต็มเสียงมีรูปสระอะแสดงว่าคำว่าวิสัญชนีคือ สระอะนั่นเองครับต่อไปคำที่ไม่ประวิสัญชนีเมื่อกี้ประวิสัญชนีคือมีรูปสระอะถูกต้องครับคำที่ไม่ประวิสัญชนีคือจะไม่ปรากฏรูปสระอะเวลาอ่านออกเสียงก็จะอ่านอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงเท่านั้นเช่น ขยัน ฉลองชนิดถนนอร่อยเป็นต้นครับ ฝากการบ้านไว้นิดนึงนะครับให้นักเรียนนะครับไปดาวน์โหลดแบบฝึกหัดจาก Google Classroom นะครับปริ้นออกมาแล้วทำในแบบฝึกหัดได้เลยนะครับและวันนี้ เราคงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่ามาตราตัวสะกดนั้นมีทั้งหมดแปดมาตรานะครับแล้วก็คำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนียังไงลองศึกษากันดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ